สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวขายวีโก้ ขับ 4 ปี 2004 ปลายปี เดี๋ยวพาชมสีรอบๆดูก่อน คันนี้สวยมากนะ เดิมสีเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก น็อตไม่มีขยับ มีตำหนิ นิดหน่อย ตามการใช้งาน สีสวย คันนี้ ท้ายไม่มีโดนน็อตไม่มีขยับ สีสวยนะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน สีสวย หน้าเดิม เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องก่อน ก่อนไปดูภายใน นี่นะครับ หน้าเดิม น็อตไม่มีขยับเลย รูกลมทุกรู คิ้วสวย เครื่องดี คันนี้ขับทางไกลสบาย ดูนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย ซื้อไปใช้งานคุ้มมากคันนี้ ไฟเงาแวบ ล้อ TE ขอบ 20 เดี๋ยวพาชมภายใน เป็นไงครับภายใน สวยนะ เลี่ยมเลย มีตำหนิ เดี๋ยวบอกตำหนิ ตำหนิก็คือนี่ ชุดยางหุ้มเกียร์ เบาะเบอร์สวย ให้ดูตัวหลัง ใช้ได้นะ มีเละร่องรอยนิดหน่อย หมุดอาร์คเดิมทั้งหมด คันนี้ หมุดอาร์คครบทุกเม็ด รถสวยๆ จะชมเครื่องดูเป็นไง เป๊ะเบิ่มนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเสียงเครื่อง น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องฟิตฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีไอเครื่องแน่นๆ ขับสนุกเครื่องยังแรงอยู่ฟิตแน่นเปรี้ย ก็พอได้นะงี้ แต่เครื่องสวยมากคันนี้เครื่องเดิมมาก เดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อยเป็นไง รถวิ่งเท่าไหร่เนี่ย คันนี้วิ่ง 280,000 นี่แจ๋ว โอเค คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 0809691047 แอร์เย็นเพลงเพราะขับทางไกลสบาย ภาษีครบไม่มีขาด พร้อมโอน ขอบคุณครับ